ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านสั่งลุยนะคะ ปราบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาด หลังจากที่ทางโซเชียลมีเดียนั้นมีการเปิดเผยคลิปวัยรุ่นกัมพูชา พกอาวุธ แล้วก็แสดงพฤติกรรมรุนแรงสร้างความตระหนกในสังคมค่ะ นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านมีคำสั่งเข้มนะคะ ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งกวาดล้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย หลังจากที่ปรากฏคลิปวิดีโอกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชา โพสต์แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง พกพาอาวุธมีด และขว้างปาวัตถุคล้ายระเบิด จนสร้างความตระหนกตกใจแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ค่ะ โดยปฏิบัติการดังกล่าวนี้นายภูวกรโตสิงขรจัดหางานจังหวัดชลบุรี ได้มอบหมายให้นายขจรศักดิ์จันทอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวและคดี บูรณาการร่วมกับกอรมนจังหวัดชลบุรีสำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีสำนักงานประกันสังคมจังหวัดชลบุรีและตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เข้าตรวจสอบสถานประกอบการแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่ตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งถูกระบุว่าเป็นแหล่งทำงานของกลุ่มบุคคลในคลิปค่ะ โดยผลการตรวจสอบนะคะพบแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา 28 คนเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายแรงงานและกฎหมายคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองกิ่วเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยแบ่งเป็นแรงงานกัมพูชา 19 คนนะคะชาย 13 คนหญิง 6 คนถูกแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานและแรงงานกัมพูชาอีก 9 คนชาย 4 คนหญิง 5 คนถูกแจ้งข้อหาไม่แจ้งรายละเอียดนายจ้างสถานที่ทำงานและลักษณะงานภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ร้องทุกข์กล่าวโทษนายจ้าง 1 รายในข้อหารับแรงงานต่างด้าวเข้าทำงานโดยผิดกฎหมายพร้อมกับเตรียมติดตามตัวนะคะมารับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดค่ะ